โอเคครับผม ช่วงนี้ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel เมฆ พี เอ็ม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการยืมเงิน AIS ยี่สิบ บาทนะครับผม กรณีที่จะยืมได้นะครับผมข้อหนึ่งเลย เราจะต้องเปิดใช้งานซิมของ AIS วันทูคอล นะ ไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนนะครับผม ข้อที่สอง เบอร์มือถือที่จะใช้งานจะได้รับใช้งานและจะไม่ถูกตัดตัดสัญญาณนะครับ ข้อสาม มียอดใช้งานเดือนเดือนละ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะ เป็นเวลา สาม เดือนนะครับผม อ่า ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะไปเช็คว่าเราสามารถยืมได้หรือไม่ได้นะครับผม ก็ให้ทุกคนกดรหัสตามผมเลยนะ ดอกจันหกหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยม ดอกจันหกหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็ให้ทุกคนกดโทรออกเลย เพื่อเช็คว่าเราสามารถยืมได้หรือไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าเรายืมไม่ได้ก็มันก็ต้องไปอีก โทรไปหาทาง call center เขานะครับผม เพื่อแจ้งว่าต้องการยืมอะไร ถ้ากรณีถ้าเรายืมได้นะครับผม ก็ให้ทุกคนกดตามผมเลยนะ อ่า กรณีที่เรายืมได้นะ ดอกจันหกหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม และให้ทุกคนกดโทรออกเลยนะครับผม เพื่อแจ้งว่าเราต้องการยืมเงินจำนวน ยี่สิบ บาทนะครับผม อันนี้ดอก อ่า สำหรับรหัสนี้ก็จะเป็นการยืมเงิน ยี่สิบ บาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ